เรียนท่านประธาน ท่านผู้วิพากษ์และผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันนางชิดเพ็ญ ราวหะพิบูลรัตนา พยาบาลวิชาชีพ หน่วยงานศัลยกรรมชายทั่วไป โรงพยาบาลกำแพงเพชร ขอนำเสนอผลงานการวิจัยเรื่อง ผลการทำแผลเนื้อเน่าตายด้วยน้ำย่านางสกัด เปรียบเทียบกับครีมซิลเวอร์ซัลฟาไดอะซีน ในโรงพยาบาลกำแพงเพชร โดยมีรายนามผู้ร่วมวิจัยดังต่อไปนี้ Necrotizing Fasciitis หรือโรคเนื้อ เน่าตายที่ติดเชื้อรุนแรง ต้องได้รับการรักษาผ่าตัดตัดแต่งบาดแผลหลายครั้ง ส่งผลให้มีวันนอนในโรงพยาบาลนาน เป็นปัญหาด้านคุณภาพชีวิต ครอบครัวค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลค่อนข้างสูง ดังมีรายงานของโรงพยาบาลกำแพงเพชร มีคนไข้โรคเนื้อเน่าตายปี 2515 ถึง 2517 เฉลี่ย 225 รายต่อปี เสียค่าดูแลแผลเฉลี่ย 800,000 บาทต่อปี นับว่าเป็นค่าดูแลที่ค่อนข้างสูง ปัจจุบันมาตรฐานในการดูแลแผล ครีมซิลเวอร์ซัลฟาไดอะซีน นับเป็นตัวเลือกที่นิยมใช้กันอย่างแพร่หลาย เนื่องจากออกฤทธิ์กว้างในการควบคุมเชื้อรา แบคทีเรียทั้งแกรมบวกและแกรมลบ โดยไม่เจ็บปวด และเกิดอาการระคายเคือง แต่มีรายงานพบว่ามีพิษต่อเซลล์ทำให้เกิดภาวะเม็ดเลือดขาวต่ำ ชั่วขณะและหลังการใช้ 2-3 วัน จะพบว่ามีภาวะ pseudoeschar ซึ่งทำให้เกิดว่าการประเมินแผลยากยิ่งขึ้น และยังไม่พบว่าข้อมูลของซิลเวอร์ซัลฟาไดอะซีนที่ช่วย ในกระบวนการกระตุ้นการหายของแผลได้ ย่านางเป็นพืชสมุนไพรที่หาได้ง่ายตามท้องถิ่น และมีราคาถูก จากการศึกษาข้อมูลด้านสมุนไพร พบว่าย่านางมีสารสำคัญ เช่น วิตามิน A วิตามิน C B1 B2 B3 ธาตุเหล็ก แคลเซียม ฟอสฟอรัส เบต้าแคโรทีน ฟีโนลิก มีฤทธิ์ในการต่อต้านอนุมูลอิสระ ต่อต้านเชื้อจุลินทรีย์ และมีประโยชน์ในการต่อการสร้างหลอดเลือด และการสร้างคอลลาเจน ช่วยกระตุ้นกระบวนการหายของแผล อีกทั้งยังไม่เป็นพิษต่อเซลล์ ซึ่งสอดคล้องกับผลการทดลองการใช้น้ำย่านางสกัด ใส่แผลในผู้ป่วยเนื้อเน่าตายที่ตึกศัลยกรรมชายทั่วไปจำนวน 10 รายในเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน 2517 พบว่าแผลของผู้ป่วยมี granulation เร็วขึ้น และมีเนื้อตายลดน้อยลง ไม่มีอันตรายต่อผู้ป่วย และไม่มีการติดเชื้อเพิ่มขึ้น วัตถุประสงค์เพื่อเปรียบเทียบความก้าวหน้าของแผลเนื้อเน่าตายด้วยน้ำย่านางสกัดกับครีมซิลเวอร์ซัลฟาไดอะซีน วิธีการศึกษาเป็นการวิจัยเพื่อพิสูจน์ประสิทธิภาพของการรักษาผู้ป่วยในโรคเนื้อเน่าตายที่ได้รับการตัดแต่งบาดแผลแล้วและไม่มีภาวะ septic shock ในแผนกศัลยกรรมชายโรงพยาบาลกำแพงเพชรโดยคัดเลือกกลุ่มตัวอย่างด้วยวิธีการสุ่ม Randomized Control Design โดยมี Study Flow ดังนี้ ผู้ป่วยแผลเนื้อเน่าตายหลังได้รับการ debridement แล้วในโรงพยาบาลกำแพงเพชรระหว่าง 9 พฤศจิกายน 2557 ถึง 29 กุมภาพันธ์ 2559 โดยคัดผู้ป่วยที่มีภาวะ septic shock ออก โดยแบ่งผู้ป่วยเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มละ 37 รายเท่ากัน กลุ่มทดลองใส่แผลด้วยน้ำย่านางสกัด กลุ่มควบคุมใส่แผลด้วยซิลเวอร์ซัลฟาไดอะซีน และบันทึกการติดตามความก้าวหน้าของแผลทุก 5 วัน โดยใช้ push-through เหมือนกันทั้งสองกลุ่ม วิเคราะห์ข้อมูลเปรียบเทียบการลดลงของ push-through ระหว่างกลุ่มด้วย Multi-Level Model โดยการศึกษานี้ได้ผ่านการเห็นชอบจากคณะกรรมวิจัยในมนุษย์แล้ว ขั้นตอนการผลิตน้ำย่านางสกัดประกอบด้วย 1. ย่านาง น้ำสะอาด และหม้อต้มสมุนไพร เก็บย่านางมาล้างให้สะอาด นำย่านาง 500 กรัม ใส่หม้อเติมน้ำสะอาด 3 ลิตร ตั้งไฟปานกลางจนกระทั่งเดือด นำน้ำแข็งใส่กระมังบนปากหม้อ เพื่อให้ความเย็นด้านบนสุดจนได้ไอน้ำตกลงมาในหม้อรองรับด้านล่าง ทิ้งให้ย่านางกันเย็นตัวลงก่อน จึงนำไปส่งแผนกเภสัชกรรมโรงพยาบาลกำแพงเพชร บรรจุใส่ขวดขนาด 50 cc และผ่านกระบวนการฆ่าเชื้อ สุ่มส่งตรวจเพาะเชื้อว่าปราศจากเชื้อ จึงนำไปใส่แผลคนไข้ที่เข้าร่วมการวิจัย โดยล้างทำความสะอาดแผลตามปกติ และใช้ผ้าก๊อซชุบน้ำย่านางสกัดพอชุ่ม แล้วนำไปแพ็คแผล โดยเปลี่ยนแผลวันละ1 ครั้ง พุททูคือเครื่องมือการวัดความก้าวหน้าของแผลใน3ลักษณะได้แก่ ลักษณะที่1คือขนาดของบาดแผล โดยวัดส่วนที่กว้างที่สุด คูณส่วนที่ยาวที่สุดออกมาเป็นตารางเซนติเมตร โดยถ้ามีขนาดมากกว่า 24 ตารางเซนติเมตร เท่ากับ 10 คะแนน ขนาดของแผล 12.1 ถึง 24 ตารางเซนติเมตร เท่ากับ 9 คะแนน และถ้าคะแนนลดลงเรื่อยๆ จนถึง0คะแนนถือว่าเป็นแผลปิด ลักษณะที่ 2 เป็นจำนวนของ exudate ถ้า 3 คือ exudate จำนวนมาก 2 ปานกลาง 1 น้อย 0 คือไม่มีเลย ลักษณะที่ 3 ได้แก่ลักษณะของเนื้อเยื่อ 4 คือ necrotic tissue 3 slough tissue 2 granulation 1 epithelium tissue และ 0 คือแผลปิด โดยนำคะแนนมารวมกันทั้ง 3 ลักษณะ ถ้าคะแนนลดลงแปลว่าความก้าวหน้าของแผลดีขึ้น ผู้ป่วยแผลเนื้อเน่าตายทั้งกลุ่มทดลองและกลุ่มควบคุมมีอายุเฉลี่ยใกล้เคียงกัน โดยมีโรคร่วมคือเบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคตับแข็ง ซึ่งไม่มีความแตกต่างกัน จำนวนวันนอนของกลุ่มทดลองและกลุ่มควบคุมไม่มีความแตกต่างกัน จำนวนการ debridement เฉลี่ยเท่ากัน คือกลุ่มละ1ครั้ง และมีค่าอัลบูมินไม่แตกต่างกัน อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ ผลการติดตามผู้ป่วยทั้งสองกลุ่มทุก 5 วันจนครบ 15 วัน พบว่ากลุ่มทดลองมี foot score สูงกว่ากลุ่มควบคุมหลังการ debridement ในวันที่ 1 และในวันที่ 5 ต่อมา foot score ค่อนข้างลดลงอย่างมาก และลดลงอย่างต่อเนื่องในวันที่ 10 และวันที่ 15 ส่วนกลุ่มควบคุมมีค่า foot score ลดลงตั้งแต่หลังการ debridement ในวันที่ 1 จนถึงวันที่ 15 แต่เป็นการลดลงอย่างช้าๆ ผลการใส่แผล ด้วยน้ำย่านางสกัด แผลหลังการ debridement day ที่ 5 ในวันที่ 3 มิถุนายน 2558 พบว่าแผลยังมี white and yellow slough ค่อนข้างมาก หลังการ debridement day ที่ 10 ในวันที่ 8 มิถุนายน 58 พบว่ามี slough ลดลงค่อนข้างมาก แต่ และมี granulation เพิ่มขึ้น หลังการ debridement day ที่ 15 ในวันที่ 13 มิถุนายน 58 พบว่ามี granulation มากกว่า 95% และมีขนาดแผลที่แคบตื้นขึ้นตามลำดับ ผู้ป่วยแผลเนื้อตายที่ใช้น้ำยานางสกัดมีความก้าวหน้าของแผลดีกว่าการใช้ silver sulfadiazine น้ำยานางสกัดใส่แผลไม่เป็นอันตรายต่อผู้ป่วยและไม่ทำให้เกิดการติดเชื้อ แต่อาจพบว่า มีการแสบแผลเกิดขึ้นเล็กน้อย หลังจากการใส่แผลด้วยน้ำยานางสกัด แต่เป็นเพียงระยะสั้นๆ เพียง 2-3 วินาที น้ำยานางสกัดควรนำไปใส่แผลเนื้อเน่าตายหลังการ debridement แล้ว และสามารถขยายผลใส่แผลเรื้อรังชนิดอื่นๆได้ ซึ่งสามารถช่วยให้โรงพยาบาลลดค่าใช้จ่ายในการดูแลบาดแผลลงได้ คณะผู้วิจัยขอขอบคุณผู้มีรายนามดังต่อไปนี้ และขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็เอาพื้นบ้านเนาะว่าที่เรามีอยู่ ทำไมถึงเลือกตัวนี้คะมันมีตั้งหลายตัวใช่ไหมที่จริงๆที่เขาทำในเรื่องแผลมีหลายตัวทำไมถึงเลือกตัวนี้คะ
ตัวย่านางใช่ไหมคะอาจารย์พอดีตัวนี้ก็คือ พี่ที่ทำงานด้วยกันน่ะเคยได้ยินจากที่อื่น จาก พื้นบ้านที่ว่าเขาเคย ใช้น้ำย่านางสกัดใส่แผลเลยแต่ว่าที่โรงพยาบาลนั้นไม่ขอเอ่ยนามนะคะเขาเล่าว่าคือเขาใส่กับดินสอพองแล้วแบบได้ผลดีมาก ทางแผนกเคยได้ยินมาก็เลยมาทดลองใช้ก่อน พอมาทดลองใช้ครั้งแรกเราไม่ได้ใช้กับน้ำดินสอพองแต่ว่าใช้น้ำย่านางสกัดเลยมาการแพ็คแผลแล้วได้ผลค่อนข้างดีแล้วแพทย์ก็เป็นที่ยอมรับและตอนนี้ ของเราอ่ะครั้งนั้นคือเป็นงานไพลอตทดลองก็เลยไม่ผ่านก็เลยโดน IC กับ wound care stop ไว้เพราะว่ายังไม่ผ่านเราก็เลยคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นประโยชน์ต่อโรงพยาบาลเพราะว่าหนึ่งก็คือต้นทุนต่ำแล้วก็สองได้ผลดีก็เลยนำเอางานนี้มาทำการวิจัยทดลองต่อเพื่อให้ เกิดการยอมรับ
ค่ะเพราะว่าจากตอนแรกยังคิดเหมือนกันว่าIC คิดว่าไงแล้วก็เป็นที่มาที่ไปอย่างที่บอกเพราะว่าจุดหนึ่งที่เราไม่ได้บอกค่ะในข้อมูลพื้นฐานคือเรื่องของการให้ยาในกลุ่มคนไข้ซึ่งเป็น
ค่ะ
factor เราต้องรู้ค่ะมันไม่ใช่แค่โรคอย่างเดียวที่เขามีแต่ว่าเรื่องการให้ยา antibiotic ว่าแผลเนื้อเน่าตายแต่คนไข้ต้องได้ antibiotic ถูกไหมคะมันอาจจะมีการให้
ค่ะ
antibiotic สองกลุ่มนี้เนี่ยมีอะไรที่
แตกต่างกันไหม
หรือกลุ่มยามีการ
นะคะ
step อะไรหรือเปล่าทั้งสองกลุ่มแล้วผลของการ culture ของแผลมีเป็นตามระยะด้วยไหม อันนี้ค่ะมันจะเป็นตัวที่ทำให้มันดูค่อนข้าง firm มากขึ้นหรือเปล่าในแง่ของ scientific ว่ามันไม่มีนะเพราะว่าเราทำ sterile โดยขวดนั้นโดยขวดของน้ำย่านางที่คิดว่าทำ sterile
ค่ะ
แล้วเราก็ไปดูดไปใช้
ใช่ค่ะ
นะคะซึ่งจากขวดเนี่ยเราได้มีการ culture ด้วยไหมมีการสุ่มไหมในแต่ละรอบของการ
ค่ะ
culture เนี่ยค่ะมันก็จะเป็นตัว
ค่ะ
evidence ก็ key ของอันเนี้ยถ้าเป็นใจเราคิดถ้าเรื่องแผลนะคะเราก็คิดแล้วแหละว่าปัจจัยการหายเนื้อเน่าตายก็ต้องมีหนึ่งกำจัดตัวของการ source infection สองคือโปรโมทในแง่ wound healing ก็คือคิดว่าย่านางคงมีประโยชน์ที่บอกวิตามินต่างๆแล้วก็ต้องคิดถึงในเรื่องคอลลาเจนซึ่งอันนี้ดูในเรื่อง
ค่ะ
baseline ของคนไข้ที่เรื่องของ albumin background นะคะแต่ว่าในส่วนที่จะต้องดูนิดนึงค่ะเพราะว่าเพื่อ confirm กับ IC เขาแน่นอนว่าอันเนี้ยไม่ได้มีผลตรงนี้นะ
ค่ะเพราะว่าพอเราได้จากของเภสัชกรรมมาเราก็จะมีการสุ่มพอ culture ผ่านก็จะเป็น3วัน day 7ผ่านปุ๊บก็ถึงจะเอาล็อตเนี้ยมาใช้กับคนไข้ได้ค่ะ ก็จะมีผล culture ทุกล็อตค่ะ
ครับ ก็เป็นเทรนด์เนาะที่เอา herb หรือว่าสมุนไพรเอานั่นเอานี่มารักษาแบบ เดี่ยวหรือว่าผสมผสานเอามา เปรียบเทียบกันนี่นะแต่ว่าคืออันที่เราจะต้องทำเกี่ยวกับ การใช้สมุนไพรนั่นนี่เนี่ยก็หมายหรือว่ายาเนี่ย มันมีขั้นตอนของมันเนาะ เหมือนกับการ develop ยาเนี่ยมันก็ต้องมีเฟส1 2 3 4 5อะไรของมันนะซึ่งอันนี้เป็น
ค่ะ
must เลยนะที่คงต้องทำเพราะฉะนั้นผมก็คงคิดว่าเป็นส่วนหนึ่งของ ethic ที่ในระยะแรกที่เขาไม่ให้ผ่านethic pilot project ไม่ผ่านแต่เราก็พยายามพัฒนาเพื่อคิดว่ามันมีประโยชน์เนี่ยแปลว่าอะไรนะ
ค่ะเพราะว่าเราเห็นผลของน้ำย่านางเนี่ยมีความก้าวหน้าของแผลค่อนข้างดีกว่า การทำแผลแบบเดิมที่เราใช้อยู่ค่อนข้างมาก
เพราะ หมายความว่า ethic ไม่ผ่านเรา
เรา
ส่งกลับอีกรอบนี่เหรอหรือว่าแอบทำ
ครั้งแรก ที่ทำต้องยอมรับว่าแอบทำแต่ว่าแพทย์คือตอนนั้นยังไม่ได้ผ่านการวิจัยแค่ว่าพอเราฟังว่าดีเราก็เอามาทำพอทำปุ๊บแล้วก็ พอ Ethic รู้หรือ IC รู้ก็ stop ไว้เราก็เลยได้หยุดทำตรงนั้นไปค่ะแล้วพอกลับมานำเสนออาจารย์ก็เลยมากับ pilot ใหม่แล้ว pilot ผ่าน อาจารย์ก็ว่าอย่างเงี้ยก็สามารถทำต่อได้ค่ะเพราะว่าเราเห็นผลตรงนี้ว่าดีค่อนข้างมากกว่าการทำแผลแบบเดิมเราก็เลยอยากให้งานตรงนี้ผ่านเพื่อที่ว่าผลงานตรงนี้จะได้ไปต่อยอดแล้วก็ไปใช้ได้จริงในโรงพยาบาลในการ dressing แผลได้จริงค่ะ
เพราะฉะนั้นมันคงต้องมี evidence base ที่มาเป็นเชิงหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เราไม่ใช่แบบหมายความว่าพื้นบ้านคนนี้เขาเล่าว่าทำแล้วมันดีอะไรทำนองเนี้ยซึ่งถ้าเราเอามาปกติเราลองใช้ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าทำเป็น research หรือเอามาเป็น present เนี่ยเพราะฉะนั้นเราจะต้องมี evidence base ชัดเจนในคนไข้เพราะว่าเราทำกับคนไข้ซึ่งลักษณะแบบนี้ถ้าสมมติมันไม่ดีกว่าเนี่ยคนไข้จะได้ด้อยโอกาส ethic ในส่วนนี้ก็จะค่อนข้าง sensitive มากนะอันแรกเรื่อง ethic นี่ผมยังเป็นห่วงมันก็คงเป็น ประสิทธิภาพได้อันนี้ถ้าอยู่เพิ่มไปแล้วอยู่บอกว่าส่วนดีกว่าคืออีคอนเนี่ย ถูกทำได้อะไรก็ใส่อีคอนมันก็เป็น ประสิทธิภาพอะไรก็แล้วแต่อยู่เนาะแต่อันนี้ยังเป็นประสิทธิผลอยู่นะ อันที่สองเนื่องจากว่าลักษณะแบบนี้ baseline ผมว่ายังไงก็ไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นหนึ่ง baseline ที่เก็บมาในส่วนใหญ่ที่บอกว่าไม่ต่างส่วนใหญ่มันไม่ต่างเพราะ เรารีวิวมาจะไม่พอเช่นเราต้องรีวิวว่าอะไรที่หาย ที่มีผลต่อ healing อย่างเช่นภาวะโภชนาการเนี่ยสมมติ ภาวะ disease ภาวะตำแหน่งอะไรนั่นเองคืออยู่ต้องรีวิวมาให้หมดพอรีวิวมาให้หมดแล้วครบแล้วถ้าสมมติว่าอะไรที่เป็นตัวแปรมันก็คงต้องคุมหมด นะก็คงต้องคุมหมด อันต่อไปถามว่าเอ๊ะเดี๋ยวนี้ standard เขาใช้อะไรนะ Health Promote อย่างอื่นไม่ได้ใช้เหรอ Oxo อะไรพวกนี้ก็ไม่ได้ใช้ใช้ silver เนี่ยเหรอ
ถ้าในโรงพยาบาลกำแพงเพชรก็จะมีตัวหลักๆที่เป็นเหมือนนางเอกเลย silver sulfadiazine นะคะแล้วก็โดยทั่วไปแล้วก็เป็น normal saline นะคะอาจารย์เพราะว่า เนื่องจากว่า ในเรื่องของค่าใช้จ่ายค่ะอาจารย์ถ้าเราจะใช้ตัวอื่นก็คือคนไข้ต้องเสียสตางค์เองค่ะอาจารย์
30 บาทไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ค่ะอาจารย์ต้องคนไข้ต้องจ่ายเงินเองค่ะนอกเหนือจากนี้ค่ะ เพราะนั้นเราก็เลยคิดว่า
คนเป็นไข้เป็นไข้ admit หมด
ใช่ค่ะเพราะว่าคนไข้บัตรทองนี่ถ้าเป็นตัว hydrogel ทั้งหลายเนี่ยก็คือคนไข้จะต้องชำระเงินเองค่ะซึ่งมีราคาค่อนข้างสูง
เพราะฉะนั้นหมายถึงว่าในเรื่องการ research เขาไม่ได้สนนะว่าบัตรทองบัตรทองเขาเทียบ
ใช่ใช่
effective เนี่ยก็คือ effective เนี่ย1 มากกว่า2อันนั้นก็คือ
ใช่
barrier ไป นะก็คือส่วนอะไรก็ตัดกันไปแต่ว่าถ้าเราดูประสิทธิผลแล้วเราก็ต้องเอา1
ใช่
ต่อ 1ซึ่งอาจจะไม่ได้ limitation พวกนี้อาจจะไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่ประเด็นเนาะ
ค่ะ
ผมอาจจะนิดนึงถ้าสมมุติว่าเราเริ่ม สมมติได้ติดผ่านแล้วอะไรผ่านแล้วที่เรายังไม่มีการศึกษาหรือเราไม่แน่ใจเนี่ยควรจะเริ่มต้นในศาสตร์ของ non inferiority trial เสมอนะยกเว้นเรามั่นใจรีวิวมาว่าที่มันดวลได้มันดีกว่า non inferior เสมอนะครับศาสตร์อย่างนี้มันเกือบทุกอันอ่ะอันใหม่ถึงต้อง ทำเสร็จแล้วก็ถ้า non inferior ผ่านแล้วก็ถึงทำ superior ได้แล้วก็มาเปรียบ econ แล้วก็ทำเป็นประสิทธิภาพโอเคนะครับถ้าสรุปเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะเป็น
ค่ะ
pilot แล้วมาทำใหม่ ethic ผ่านตอนนี้ผมก็ว่ายังเป็น pilot นะ เพราะฉะนั้นในการสรุปมัน evidence based หลักฐานเชิงประจักษ์ยังไม่ชัดเจนเราอาจจะบอกว่า 1 ลักษณะทำ pilot มันมีแนวโน้มเทรนด์1 2 3 4 5แต่ว่าอาจจะฟันธงยังไม่ได้เนาะมันอาจจะยังไม่ค่อยชัดนะครับ
ค่ะ
โอเคนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ เมื่อกี้เห็นเราเคลมว่าอันนี้นี่ สามารถลดค่าใช้จ่ายในการทำแผลของคนไข้ อันนี้โดยกระบวนการผลิต ไอ้น้ำยาสกัดนี่เราผลิตเองที่โรงพยาบาลหรือเปล่าคะ
ค่ะทุกขั้นตอนทำเอง
แล้วเราได้คำนวณค่าใช้จ่ายในการผลิตไหม
ค่ะคำนวณ ค่ะก็อย่างในล็อตหนึ่งที่เราทำก็คือ50ขวด50 specimen ก็คือขวดละ50 cc เฉลี่ยมาแล้วก็คือขวดละ4บาทค่ะอาจารย์
อ๋อ
อันนี้คือ
อันนี้คือคิดต้นทุนการผลิตแล้ว
ใช่ค่ะถ้าเทียบกับ silver sulfa ก็คือขวดหนึ่งหลอดหนึ่งเขา25กรัม27บาทค่ะอาจารย์ ก็แตกต่างกันค่อนข้างมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณท่านผู้วิพากษ์ด้วยนะคะ ค่ะเรื่องสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ ภาวะแทรกซ้อนหลังผ่าตัดต้อกระจกในผู้ป่วยที่ลุกจากเตียงทันทีเปรียบเทียบกับผู้ป่วยที่นอน2 ชั่วโมงหลังผ่าตัดโรงพยาบาลกำแพงเพชรนะคะผู้นำเสนอคุณสุจิตราธาริยวงศ์โรงพยาบาลกำแพงเพชร